นับเป็นภาษาไทยหัวแถวนับ
หนึ่ง สอง สาม
สี่
ห้า
นับจากท้ายแถวไปหัวแถว
หนึ่ง
หนึ่งไหนนะห้า
ห้า
หก โอ้ อย่ามองหล่นเลย
โอ้ยวีกโอ้ยโอ้ยมุกยี่สิบปีที่แล้วแล้วเนี่ย สี่เข้าใจไหม
สี่
สาม
สองหนึ่ง
เก่งมากเลยต่อไป นักเรียนบางท่านอาจจะไปต่างประเทศเราต้องเรียนภาษาอังกฤษ หัวแถวนับเป็นภาษาอังกฤษนับ
วัน จันทร์
อังคาร
พุธพฤหัส
โอ้โหจะวันจันทร์พฤหัสได้ไงนักเรียนไม่เข้าใจเหรอไม่เคยเรียนหนังสือภาษาอังกฤษเหรอ
ได้ยังไงครับ
วันทูวันทูเข้าใจไหม หัวแถวนับภาษาอังกฤษ
วันทู
วันเฉยๆอ่ะ นับ
วันเฉย
อายผู้ชมทางบ้านอายแขกเขาไหมวันธรรมดา นับ
ๆวันธรรมดา
บ้าหูเลย
นู่น
เรื่องของมัน
จะไปตกใจทั้งขนาดนั้นวะโถ วัน
ทู
แน่ ให้เธอนับวันไม่เกี่ยวกับครู หัวแถวนับภาษาอังกฤษนับ
วัน ทู
โอ้โห จะเอามา จะจะจะเอามาหมดกระเพาะขี้เลยหรือไงลุง
นับภาษาอังกฤษลุงอ่ะนับเป็นแล้วไหมภาษาอังกฤษนับ
นับห้านะครับ
ภาษาอังกฤษนับ
ไฟ
ไปด่าเขาทำไมภาษาอังกฤษอ่ะลุงเคยเรียนไหมนับไหม
ไฟ
จะไปด่าเขาทำไมเล่านับภาษาอังกฤษ
ไฟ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 
จะบ้าเปล่าลุงจะบ้าเปล่าเนี่ยภาษาอังกฤษนับ
ควาย
ไปด่าเขาทำไมเล่า นับไหม
ควาย ไอ้เหี้ย
เขานับภาษาอังกฤษไม่ได้ด่าเธอเข้าใจไหม นับ
โฟ
ที่
ทุยทุย
ทูทูไม่ใช่ถุยต่อไปเดินทางมาต่างประเทศภาษาอังกฤษแล้วอาจจะไปประเทศจีนนับเป็นภาษาจีนหัวแถวนับ
เจ๊ก
ตะเกียบ
ข้าวต้ม
เช็คบิน
ยังไม่ได้กิน
เจ๊กหนอเจ๊กหนอเคยเรียนกันหรือเปล่าภาษาจีนนะ หัวแถวนับภาษาจีน
เจ๊ก
สนอ
ภาษาบ้านเธอมีสนอเหรอ นับ
สะสะ
สี่
โง่ โน
สี่
สะ
สนอ
สัจอุ
ฉลาดนะเนี่ย ต่อไป อาจไปประเทศจีนเสร็จปุ๊บจะไปเดินทางไปเขมรนับเป็นภาษาเขมร <coughs> หัวแถวนับ
จอย
ท่านเนี่ย
กระดอง
ถอมถอม
เงียนปลุก
ใช่หรือเปล่า
เงียนปลัก
ลุงจะเอาอะไรแน่
ปกกับปลัก
ปักกระปุก
ไง ของลุงเขาไม่เกี่ยวกับเธอ
ถอมถอม
ก็เนี่ย
เดี๋ยวฮะ บ้าบอก
หนูลืมข่าวค่ะ กระดอก
ช่วย
ของเรา
ท่านเนี่ย
ดอก
จอยอ่ะบโดต่อไป นับแบบภาษาวัยรุ่นวัยรุ่นภาษาสตริงอ่ะ หัวแถวนับ อ้าว เออ ไม่ต้อง action ขนาดนั้นหรอกปะโถแบบภาษาสตริงหัวแถวนับ
อ๋อดี
โอ้ย
เอาสักแผลไหมเนี่ยนับไหม
อ๋อดี
เจียวอย
ล็อกของโคย
นะ เขมรไม่เอาเลย
Why not seven
ถ้าทยัง
ยังไม่ทา
ลุงนี่
มี
ภาษาลิเกเคยเรียนกันหรือเปล่าเนี่ยฮะ ภาษาลิเก นับไป
บรรหารสิทธิ์หอมหวน
วิชาน้อยธนบุรี
สมศักดิ์ภักดี
หอมหัวหนึ่ง
หอมหวนสอง
นี่คิดเองมั้งไหมเนี่ย ตามเขาอย่างเดียวเลย
ต่อไปนับแบบภาษาหมอลำพื้นภาคอีสานหัวแถวนับ
พ่อนซัก
ส่องแสง
นามสกุลเขาเอานามสกุลด้วย
พ่อนซักซองแสง
เฉลิมพลมาละคำ
ลุงโลดเพชรทองไส้
ท่องมีมาไล่
ทองไม่มาลี
ชัด
ลุงไม่เคยคิดเองเลยนะตามเขาตลอดเลยรู้เปล่า ต่อไปไปภาคใต้นับแบบภาษามโนลา หัวแถวนับ
มโนราเติม
เก่งนับ
มโนราเตอ
เขาเติมแล้ว
เอาเติมซ่อง
นี่มีเติมสามจะทุ่มหัวให้เลย ไอ้นั่นสองคนจ้องเติมสี่เติมห้าแล้วนั่นน่ะ ก็โดนับ
มโนรานูเคียน
นับ
เสน่ห์น้อยดาวเทียม
นับ
สมพงษ์น้อย
พงน้อยดาวเทียม
ดาวเทียม
ต่อไปนับแบบพวกผลไม้แบบทุเรียน หัวแถวนับ
หมอนทอง
นับ
หมอนข้าง
ไม่มีนับใหม่
หมอนทอง
ก้านยาว
การสั้น
ไม่เกี่ยวไม่มีเลย
ก้านยาว
ชะนี
ลิง
เฮ้ย
ไม่มีหนูไม่มีไม่เกี่ยวกัน
ชะนี
กระดุม
สิบ
ไม่เกี่ยวกับกางเกงแล้วลุงนะ ทุเรียนนับ
กระดุม
ละมุด
ให้นับภาษาทุเรียน
มันเป็นพันละมุดครับ
อ๋อพันละมุดนะเออต่อไปนับเป็นภาษาละมุด
นั่น เพราะละมุดแกนั่นแหละแต่ยาว ทำไม่น้อยพันเข้ามาอีก
หัวแถวนับภาษาละมุดนับ
โอ้
ไปขี้เลย ไปไป
จะนับละมุดไง
อ๋อเหรอ
โอ้ ละมุด
นับ
ชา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  ละมุด
นับ
บันบันบันบานละหมด
นับ โอ้ตอแหลพอได้
ละมุด
นับแบบเด็กเรียนหญิงอ่ะนับ
อ้าว โอ้ย
ปากแล้ว
อุ้ย
ทุเรียน
ให้นับภาษาละมุด
มันเป็นทุเรียนครับครู
โอ้เป็นภาษาทุเรียนเหรอต่อไปนับเป็นภาษาละเงาะ
อะไรครู
เงาะนี่แหละหัวแถวนับ
เงาะไม่มีขน
เงาะอะไร
เงาะกระป๋องครับ
เออเก่งนับ
เงาะน้ำแตก
เออเงาะอะไร
เออเงาะเน่าอ่ะ
มันจะน้ำแตกยังไงล่ะ
วันนั้นผมแกะมันปิดเข้าตาผมเลยครูใช่ไหม
โอ้โหตา นับ
เงาะขนร่วง
เงาะอะไร
เงาะทานผงชูรสเยอะ
เงาะไหน
อีเงาะเมียครู
รู้ได้ยังไงนับ
เงาะขนมึงขึ้น
เงาะอะไร
เงาะเด็ก
นับ
เงาะขาวครับครู
เงาะอะไรเงาะขาว
เงาะปอกเปียก
พบกับความสนุกสนานหลายรูปแบบ
มีทั้งหนังมีทั้งตลกมีทั้งรายการให้ท่านได้มีความสุขกันตลอดเวลาเลยนะครับใครอยากมีความสุขใครอยากมีรอยยิ้มเข้ามาชมกันได้เลยนะฮะ
ใครอยากได้เสียงหัวเราะ
ต้องมาที่นี่แฟนเพจครับ Right Comedy
กดไลค์กดแชร์ Right Comedy สุดยอดในโลกเพีย